แก้วิกฤตแล้วก็โอกาสคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ย เราอ่ะก็ต้องมาดูก่อนว่าวิกฤตโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ยุคสมัยที่มีวิกฤตทางด้านการเงินการทองเนี่ย ตั้งสติก่อนใช่ไหมคนวันจันทร์เนี่ยอย่าไปกังวลใจเยอะนะเวลาทำอะไรคนวันจันทร์เนี่ย เป็นคนที่จิตใจนุ่มนวล อ่อนโยนเป็นทุนเดิม ดังนั้นหลายต่อหลายครั้งเลยแหละ เราอะ จะคิดวิตกกังวลไปเองบ่อยๆคำว่าไปเองนะหมายถึงว่า มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นหรอก บางคนบอกว่าอ๋อมันมีหนี้สินเยอะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะจริงอยู่ หนี้สินค่าใช้จ่ายมากกว่าหนึ่งทางก็มีใช่ไหม เรื่องปัญหาที่ต้องไปเคลียร์คาราคาซังต้องใช้เงินทั้งนั้นก็มีใช่ไหม แต่เราอย่าลืม ยังไงเสีย เราคนคนเดียวใช่ไหม เราก็ต้องเคลียร์หรือสะสางทีละเรื่องดังนั้น มีค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่จับมาเรียงกันทีละข้อทีละเรื่องเราค่อยๆจ่ายไปทีละอย่างจะจ่ายจากน้อยไปมากหรือว่าจะจ่ายจากเร่งด่วนไปจากที่จำเป็นไปกันแล้วแต่เรานะจะพิจารณาเอง ทีนี้เรามาดูเรื่องของ สิ่งที่คุณสมบัติที่เรามีแล้วมันจะแก้วิกฤตได้ก่อนคนวันจันทร์นะนะ โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่คนอื่นเขารักเขาเมตตาเราสูง ดังนั้นการขอความช่วยเหลือจากคนเป็นไปได้สูงมากที่สุดในเวลาเจ็ดวันนะถ้านับนะเจ็ดวันเนี่ยไม่มีใครอ่ะที่ได้ใจคนอื่นเท่าวันจันทร์อยู่แล้วนะ แล้วคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่นุ่มนวล แล้วที่สำคัญก็คือในความนุ่มนวลหรืออ่อนโยนนั้นเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการที่จะเขาเรียกสังเกตสังกา อ้าวการสังเกตมันช่วยอะไรได้อาจารย์การสังเกตเนี่ยนะสมมตินะ มีใครเขา อยาก ให้เราไปช่วย ช่วยงานมีใครเขาอยากให้เราไป ทำอะไรแบบที่คนอื่นก็ทำไม่ได้อะคือความที่ คุณสมบัติของการทำอะไรแบบละเอียดละออการดูแลคนอะเป็นที่หนึ่งดังนั้นน่ะ มองหางานมองหาจุดที่เราอ่ะจะเข้าไป ทำมาหากินหรือเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนบางทีนะอาจารย์ให้ข้อคิดข้อหนึ่ง วันอื่น ยังไม่เป็นคนที่นุ่มนวลเท่าวันจันทร์เลย ภาษีของคนวันจันทร์ที่จะเข้าหาคนแบบเขารู้สึกว่า เขาเมตตาเราอ่ะมันสูง ดังนั้นเนี่ย เรารู้จักเสียสละ รู้จักการ การให้บางครั้งพูดตามตรงนะ เราอาจจะต้องทำอะไรแบบฟรีๆไปก่อน ทำอะไรแบบดูเหมือนจะ เป็นการที่ให้คนอื่นไปก่อนก็ให้ด้วยความจริงใจแต่ว่าอย่าเพิ่งไปหวังว่า เฮ้ยเราจะต้อง เอาเงินทองอะไรอย่างเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในโลกของเราอ่ะ เวลาที่คนน่ะ เขาทำประโยชน์ให้ส่วนรวมทำประโยชน์ให้ผู้อื่น ไปก่อนแล้วอ่ะ นะแล้วคนอื่นเขามีการแก้ไขปัญหาชีวิตได้เขาได้ประโยชน์เขาจึงอยากจะจ่ายเงินจ่ายทองให้ไง แล้วคนวันจันทร์เนี่ย จะได้ใช้คุณสมบัติอันนี้ทำไป แล้วจึงได้เงินได้ทองมาเป็นส่วนมากนะคนวันจันทร์เป็นคนที่มีความ ละเอียดอีกข้อหนึ่งคือสามารถหาจุดบกพร่อง ที่คนอื่นเขาหาไม่เจอ บางคนบอกขอทำงานเป็น คิว ซี ตรวจ สภาพสินค้า ขอทำงานบัญชีตรวจตัวเลขขอทำงานพิสูจน์อักษรหรือทำอะไรที่มันจะต้องเหมือนกับใช้ สมาธิใช้ความ ใจเย็นละเอียดอ่อนคนวันจันทร์ก็ทำได้ดีดังนั้นลองมุ่งไปหางานที่นอกจาก นุ่มนวลเสียสละ แล้วก็เพิ่มความมีความละเอียดอ่อนเข้าไปด้วยการที่ต้องทำอะไรแบบ ใช้ความอดทนค่อยๆทำไปทำนองนี้ เพราะอาจารย์เป็นคนดูแลคนอื่นดีด้วยอ้าวดังนั้น เราอาจจะไม่รู้ตัว ว่ามือเรา ว่าใจเรา ว่าท่วงทีอากัปกิริยาของเราอ่ะเวลามันลงไปในงานที่มันจะต้องสัมผัสกับผู้คนเนี่ย เราทำได้ดีกว่าคนอื่นเขาดังนั้นมือเรา นะ คำพูดคำจาการวางตัวของเราอ่ะมันแช่มช้อยมันทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่ารักแล้วก็เมตตาทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือคุณสมบัติที่คนวันจันทร์เนี่ยจะสามารถเอาไปใช้ได้แล้วถ้าหากว่ามุ่งเน้นให้ได้เงินมาทำการเนี่ยปลดหนี้ปลดสินให้ได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยอาจารย์ให้บูชาเฉพาะคนที่ได้ยินคลิปนี้แล้วก็รู้นะว่าตัวเองอ่ะจำเป็นต้องได้เงินเยอะต้องได้เงินมากใช้คุณสมบัติของตัวเองประกอบกับพระเศรษฐีนวโกฏที่อาจารย์ถืออยู่นะก็ กดนะให้เราเนี่ยกดเข้าไปบูชาแล้วเราก็จะได้ทุกสิ่งที่เราสมหวังนะดังปรารถนาขอให้ทุกคนนะได้ครบทุกอย่าง